ฟาบริซิโอ โรมาโน่ เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์ม เชลซีเลือกล้มแผนการคว้าตัวไทเลอร์ อดัมดาวเตะลีดยูไนเต็ดเพื่อหันไปล่ามอยเซส ไคเซโดแบบเต็มสูบ เชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตัดสินใจหยุดดำเนินการคว้าตัวไทเลอร์ อดัมกองกลางชาวอเมริกันของลีดยูไนเต็ดเพื่อให้ความสำคัญกับการล่าตัวมอยเซส ไคเซโดกองกลางดาวรุ่งคนเก่งไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแข่งกับลิเวอร์พูลเป็นหลัก ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา เดิมทีเชลซีตกลงคว้าตัวอดัมจากลีดได้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับพยายามปิดดีลไคเซโดอีกรายด้วย แต่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลเข้ามาร่วมวงล่าตัวไคเซโดอย่างจริงจังแถมตกลงกับไบรตันได้เรียบร้อย หลังจากที่ยื่นข้อเสนอเงินก้อนโต 110 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตาม เชลซียังไม่ยอมแพ้เพราะไกเซโดตัดสินใจที่จะเมินหงแดงและมุ่งมั่นที่จะซบสิงห์บลูเท่านั้น เนื่องจากตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ล่าสุด โรมาโน่คอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า เชลซีพร้อมที่จะออกจากดีลอดัมเพื่อโฟกัสไปที่ไกเซโด และเตรียมยื่นข้อเสนอให้ไบรตันพิจารณาอีกครั้ง ถึงแม้อดัมผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายและเตรียมเซ็นสัญญาเป็นผู้เล่นสิงห์บลูก็ตาม แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ